แสบขา แสบขา
ต้องเอาแป้งโยคีอะค่ะ
แสบขา อันนี้ก็จะเป็นผักเนาะพี่น้อง ผักกับหอมด่วนหรือว่า
โอ้โห สบายนะ โอ้โห โอ้โห สบาย สบาย
สบาย
แท็กซี่ สบาย
เป็นคนที่ไหน
กินข้าว
เขมร
เขมร สบาย แซ่บ เพิ่นว่าจั่งใดนะ
แซ่บมัน
แซ่บว่าอร่อย
แซ่บ
นี่คั่วดียังอะ
สุกแล้วลูกเนี่ย สุกแล้ว
นี่คั่ว
อันนี้เป็นคั่วลาบนะทุกคน อันนี้เป็น
อันนั้น
หมูจ้า หมู
นี่มัน
อยากมากินของเยอะ เอาไทยจะอิ่มแล้ว
อันนี้ล่ะ
คือกัน
ขาว
นะคะ มาเด้อ
มา มาชิมเบิ่ง
มา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวด้วยจ้า ลาบคั่วหมี่จ้า อันนี้สุกนะคะทุกคน
นี่ก็สุก เลือดดิบ
ส่วนอันนี้สุกเหมือนกันเนาะ แต่เลือดดิบนะ บอกมีไข่หลัง
ไม่ไข่
แล้วก็จะเป็นน้ำอ่อมจ้ะ ไม่ลื่นไหม น้ำก่อนนะ ผักกับเนาะทุกคน ผักกับ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
ลาบ ลาบ
กินข้าวจ้า กินข้าว
มาแดกเลยละ
ลำก็ป่า ลำก็
มาเป็นโรงงานเลย
ฝนตกนะคะทุกคน ดูน้ำท่วมนะคะ ถนนนะคะ น้ำท่วมถนนทั้งซอยเลยนะคะเนี่ย ฝนตก บรรยากาศฝนตกค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ
ไม่ เอาไปไว้ในโรงงานก็ยังเปียก มันใหม่ที่ซื้อมาวันนี้นะ เดี๋ยวไปซื้อร้านเพื่อนมอญอีก
ลำๆ นะคะ แซ่บอีหลีเด้อ มากินนำกันจ้า
เขาเห็นหน้าแล้วเขาบอกว่าเขารู้จักเหรอ
ไม่ได้ส่งรูป เอารูปให้ดูไงเขาบอก
กินนะ ทอดนั่นทอดนี่
อยากกินลาบธรรมดา
ลาบอีสานใช่ไหม
อันนั้นอร่อย
ลาบเหนือ
นี่มันกินยาก
แซ่บ
กินยากไปหน่อย
ลำมาลำ
สีขาว สีขาว
ใช้ได้ไหม
ลำ
ลำ
เนาะ
เหมาะขนาดเนาะ จ้า คลิปนี้แล้วก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเนอะ สวัสดีจ้า